เครื่องฟอกอากาศช่วยฆ่าเชื้อ มีไอออนลบกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีโหมด sleep เปิดใช้ตอนนอนได้ไม่รบกวนการนอน ไป unbox กัน unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยครับ เครื่องฟอกอากาศ รีโมทคอนโทรล และคู่มือ มาดูใกล้กันเลยนะครับ กดปุ่มนี้เพื่อเปิดเครื่อง ตัวเครื่องติดขึ้นมาแล้ว หน้าจอจะเป็นระบบดิจิตอลเป็นระบบสัมผัสนะครับ มีปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มตั้งเวลา ตั้งเวลาปิดได้สูงสุดอยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะครับ ปุ่มปรับความแรงลม มีแรงลมสูงสุดอยู่ที่ สาม ระดับ อันนี้เป็นปุ่มโหมด sleep แตะไปหนึ่งครั้งจะเข้าสู่โหมด sleep ไฟหน้าจอจะดับไป แต่ตัวเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ ยังคงฟอกอากาศอยู่ และเสียงตัวเครื่องก็จะเบาลง จะไม่รบกวนการนอนนะครับ ที่หน้าจอมีบอกอะไรบ้างมาดูกันเลยนะ มีฆ่าเชื้อ ไอออนลบ บอกอุณหภูมิห้อง กำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจสอบสภาพอากาศ กำจัดฟอร์มาลดีไฮด์ไฟบอกความแรงลม โหมด auto เปิดใช้งานโหมด sleep อันนี้เป็นทางด้านหน้า ทางด้านข้าง และทางด้านหลัง ลมจะออกทางนี้นะครับ ไส้กรองอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไส้กรองอากาศ สามารถถอดเปลี่ยนได้ อันนี้ทางด้านหน้า อันนี้ทางด้านหลัง ไส้กรองจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ ชั้น ช่วยฟอกอากาศ กำจัดฝุ่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กำจัดกลิ่น กำจัดควัน ช่วยให้อากาศภายในห้องภายในบ้านสะอาดสดชื่นนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์ เพราะอากาศบริสุทธิ์ดีต่อสุขภาพ